สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการลงไฟล์เสียงของคีย์บอร์ด Synthesizer นะครับของจากค่าย Roland นะครับ รุ่น XP-10 นะครับเนาะนะครับ ก็รุ่นนี้นี่พอเปิดเครื่องขึ้นมานี่นะครับ เสียงก็จะเป็นในส่วนของภาคอ่า preset preset นะครับ user preset นะครับก็จะเป็นเสียง electric อ่า piano เนี่ยนะครับ e piano นะครับ วิธีการทำนะครับก็นะครับต่อสาย MIDI นะครับ ช่องอาหัวที่เขียนว่า out นะครับ เสียบช่อง in ของ XP-10 นะครับ เสร็จแล้วก็โยกสวิตช์ตัว MIDI selection นะครับ ให้เป็นขวาสุดก็คือเป็นเลือกเป็น MIDI นะครับเนาะถ้ามุมถ้ามุมมองจากทางนี้นะครับ เลื่อนให้เป็นขวาสุดนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับมาเปิดโปรแกรม ซี หก ของเรานะครับเนาะอ่า ซี หก นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็มา config ดูก่อนนะครับ เลือกให้เป็น MIDI นะครับ ยู เอส บี MIDI นะครับ เสร็จแล้วคลิกโอเค แล้วก็มาเลือกไฟล์เสียงของ XP-10 ที่เราต้องการนะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มโหลดครับเนาะโหลด เสร็จแล้วก็มาเลือกเอาไฟล์เสียงนะครับ ผมจะเอาตัวนี้นะครับ Roland XP-10 Test เนี่ยนะครับ แล้วก็คลิกโอเคครับอ่าคลิก Open นะครับเนาะ เสร็จแล้วก็มาคลิกให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ เสร็จแล้วคลิก Send ไปเลยครับนะครับ ตัวเครื่องนี่ก็จะไม่ออก action อะไรนะครับ หน้าจอก็จะปกติครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ ดูที่โปรแกรมนะครับ มันก็จะขึ้นเขียวๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับเนาะอ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยทีนี้นะครับ ลองปิดเครื่องไปนะครับ ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ดูนะครับ อ่า มาแล้วครับ ไฟล์เสียงลงไปเรียบร้อยนะครับ เปิดเครื่องมาเป็น ดี ห้าสิบ นะครับ เป็นไฟล์เสียงที่ผมทำไว้นะครับเนาะนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ